สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ช่องนะโมครับผมนะครับ
บ้านมันก็ชิวๆเยอะ
เราจะไป
ไปช่วย ไปก็
ดูไก่ นะครับนะโมพาไปไหนนะลูก
น้าหน่อย
พาไปไหนนะ
ไก่
ไปดูไก่นะครับวันนี้เราเดินอยู่บ้านตาพิน
แม่ทำไม
ไปทางนี้ลูกไปทางนี้
ไหน
ไปแล้ว ไปดูไก่บ้าน น้าหน่องกันนะครับ นี่เป็นบ้าน ตา
จะไปตรง
ยายลี่
จะไปตรงตรง
<laughs>
จะไปตรง
เราก็เดินไปนะ
จะไปตรง
ลม
ไปแต่ไหนตรง ต้องการอยู่ ที่มีไว้ไอติม
นี่ก็เป็นบรรยากาศตรงบ้านตาพิน ตาของน้องโม
No.
ที่นี่ก็เป็นตำบลหนองสังอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับ
No. เป็นมัมมี่
เราไปดู
โนนีน้ำ
ไก่ ไข่พาน้องโมไปดูไก่ไข่ของ บ้านน้าหน่องนะครับ เลี้ยงไก่ไข่แบบบ้านๆครับ
น้ องเลย
ข้ามถนนดีๆลูกดูน้องจูงน้องจับน้องไว้แน่น
โน่
ดูรถสองฝั่งซ้ายขวา อย่าเพิ่งดูรถสองฝั่งซ้ายขวา รถมา ไปได้อะไรล่ะดูมองมอไซค์สิ แล้วดูมอไซค์ฝั่งนี้ยังมีอยู่เลยไหม ข้ามไป ไปเข้าไป
อันนี้ได้ไหม
ตะโกนเรียกดิ ตะโกนเรียกน้าดิ
อืม
นี่ครับสวนต้นไม้ที่นี่จำหน่ายต้นไม้นะครับ
ไหน
และที่
ไก่ ไก่อยู่ไหน
นี่
ไหน
ต้นกระท่อมด้วย แล้วน้อง พอต้นไม้ขายนะครับ น้องโมจะไปดูไก่ ไอ้น้องนี่ กล้วยแดง
ไม่ ไม่ โน่
เรียกน้องนี่ขอให้น้องตื่นยัง
โน่ โน่
น้อง กล้วยแดงอินแดงสยามนะ
อันนู้นได้ไหมที่ไม่มีค่ะ
กล้วยแดงสยามนะ
ค่ะสีเขียว ไม่เอาเยอะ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  เ
อืม
เป้นะน้องหน่อย
เล่นน้าน้องหน่อย
มันจะผมลงไปตัวนี้
อืม แน่นอน นอนไม่ค่อยตรงน้าน้องตื่นยัง
เจ๊เจ๊
ถามว่าน้องน้องน้องเลี้ยงไก่อยู่ไหนอยู่มั้ง
ฮะ
น้องเลี้ยงไก่อยู่มั้งไปดูข้างหลังนู้นเดินดูข้างหลังไป
เจ๊ ยิงเจ๊ไก่
นี่ อันนี้ปลาปะปลาหรือกบ
ไหน
นู่นน่ะหรือแหน
ไม่รู้อ่ะมนไม่ใช่ไก่
ดูสิเดินตรงนี้เดินไปเดินตรงไป
ระวังระวัง
นี่อันนี้อะไรไม่รู้อะไร
ป่าเนาะหรือเปล่า
น้องอยู่ไหนโอ้ตกหลุม <laughs> พอตกหลุมแล้ว พอเดินพอเดินตกหลุมหลุมเบลอเลย ดีข้อไม่พลิก
นี่จะเหมือนกันน่ะ
อันนี้คืออะไรไม่รู้
ไปดูจี
น้องถามน้อง น่าจะเลี้ยงแหน่มั้งเอาไว้ให้ เอาเลี้ยงไว้เอาให้เลี้ยง
อะไร
ไอ้ปลา มีปลาด้วย แหน่ก็คือเนี่ย เขียวๆเนี่ย
อาจจะเลี้ยงปลาแล้วก็เลี้ยง
ไป อุ้ยมีกล้วยด่างด้วยมีกล้วยด่างด้วย ยังไงต้นยังไงสวยจ้ะ
นี่ไง
ต้นเดียวมีหน่อแล้วอะ มองดูระวังหลุ่มนะลูกนะ
โอ้ หนูดูอยู่
นี่กล้วยด่างด้วย
แม่หนูดูอยู่
นี่น่าจะเป็นหวาค่อมนะเนี่ย โอ้ต้นนี้จะมีลูกมีลูกสวยจัง
แม่ไก่
ต้องจากสักหน่อแล้ว อันนี้สายพันธุ์อะไรเนี่ย ต้นนี้ขึ้นเลย ไปจบแล้ว
มันมีนี่นะก่อน มาก่อนด้วย มาก่อนด้วยนะพี่หมน
ไปดูใกล้เนี่ยใกล้อยู่ในแล้วอะ
ไม่รู้
มีไข่ไหมมีไข่ไหม
นี่ ใช่โตโยบะ
ไก่กุ๊ก ไข่ มีไข่หนึ่งฟอง
โตโยมา
นี่มีไข่มีไข่ด้วย
อุ้ย
ไข่จริงไข่ปลอมอะไข่ปลอมไม่ไข่จริง
ไข่ปลอม
นี่ไข่
มันสีอ่อนหนูมองไม่เห็น
เรามองไม่เห็น น้ำมนต์อุ้มน้องดูสิ
มันมีไก่ด้วย
ไก่
มันมีไก่มันด้วย
นี่ นี่ดูนี่
อาจจะเป็นไข่นะ
ดูนี่ โอ้ไก่ดูไก่
อืม
นี่มันมีตรงนี้มันมีตรงนี้ไงที่ฟักไข่นี่เปล่า
หนูมองไม่เห็น
นั่นไงมันนอนฟักไข่อยู่บ้านนะ
หนูได้มองไม่เห็นเลย ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
น้องมนอุ้มน้องดูดีอุ้มดี ให้มนอุ้มน้องดูดี อุ้มขึ้นดีๆอ่ะ นี่ให้พี่มนอุ้มน้องดูไก่นะครับ
ไก่โม
นึกไก่สิ
ตรงนู้นน่ะเป็นที่ฟักไข่หรือเปล่า
ไหนดูฟักไข่ฟักไข่ตรงไหนเนาะ
มันกำลังเบ่งไข่หรือเปล่าเนี่ย
ฟักไข่ตรงไหนเนาะ
หางแล้ว ร้อง
สาม จริงจัง ไปกัน หญิงกัน ไปกันหญิงกัน
ขอละครั้งที่ไหนขึงขัง
มาเป็ดนี่เนี่ย
ไปดูไปตามหาน้าหน่อยตามหาน้าหน่อยน้อยไหน
งานหนุ่มเจ็ด
ไปตามหาน้าหน่อยสิน้าหน่อยอยู่ไหน
ไปอยู่หนุ่มเจ็ด
ก็เอ้ยกอไก่ดิ ก็เอ้ยกอไก่ขอไข่ในเล้าใช่ป่ะ น้องโมบอกขอละครั้งขึงขัง <laughs> ไป ไปตะโกนเรียกหน่อยสิหน่อยต้นหูช้างด่าง
อันนู้นได้มี
ช้างด่างเหลือง ตั้งแม่สักต้น
อันนู้นได้มีอันนี้ เอ๊ะ นี่ได้มีอันนี้ได้มี
ช้างด่างเหลือง เลี้ยงแหน่
นี่แหละ
เอาแหน่ไว้ขาย น้องเลี้ยงแหน่ นี่คือต้นอะไรเนี่ย ต้นอะไร
เหนียวเลย
ต้นไม้นี่เปิดไฟให้ต้นไม้ ต้นไม้เต็มเลยนะครับ สวัสดีครับเพิ่งตื่นใช่ไหมเนี่ย
สวัสดีครับ
โอ้ยหูช้างตัวนี้สวยว่ะ
มีไปที่โมใช่ไหม
มีใบสีม่วง
เมื่อมีไปที่โม เดี๋ยวไฟจะเป็นที่โม
ต้นไม้เต็มเลย ไปเข้าไปดูน้าน้องเร็วน้าน้อง น้องเข้าไปแล้ว
เข้าไปไม่ได้โดนไก่จิก
มาเร็วเข้ามาเร็ว
ไม่
ไก่จิกเด็ก
เอา ไม่
เดี๋ยวเข้าไปหาน้าน้องน้องไปเนี่ยน้องเข้าไปเลี้ยงไก่แล้วเร็ว ไก่ลุกไก่ตามเร็วเร็วเข้าเร็วเร็วเร็วไก่ตามไปแล้วเข้าไป เข้าไป ดูนะไก่ ไปเลี้ยวไปกับพ่อเนี่ยพ่อเข้าไป นี่ เห็นไหม ไก่กินอาหารไก่กินอาหาร ที่ประตูมัน ไม่มางี้ไม่มาหรอก กลัวแล้วกลัวเราไหม ไป ดูไข่ไปดูไข่ ไปดูไข่
แม่อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย ดูไข่ไปดูไข่ ดูไข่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  จับปล่อยมือเขาไปดูไข่ นี่ไข่เห็นไหม เห็นไข่ไหมอันนี้มันไข่ปลอมนี่
เอ๊ะแต่มันจะกิน
อ๋อมีไข่ปลอมทำไมถึงต้องมีไข่ปลอมเพราะ อ๋อไว้รอว่าที่นี่คือที่ไข่ใช่ไหม อ๋อความรู้ใหม่อะเนี่ย ความรู้ใหม่นะครับว่าจะต้องเอาไข่ปลอมมาวางไว้เพื่อให้ไก่เข้ามาไข่ตรงนี้ว่าเป็นรังไข่นะอ๋อ
อันนี้ไข่ อันนี้ไข่
เอามองไปดูมองไปดู เนี่ยไข่จริงด้วย
ไม่
เออมันไม่ทำอะไรลูกไม่ทำอะไร
ตัวนี้ไม่
นี่ น้ำโมระแวงไก่ครับน้ำโมระแวงไก่มันไม่ทำอะไรไก่ไม่จิกหนูไป
ห้ามอยู่ใกล้ตัวนี้นะ
ลงแล้วลงไปกินแล้ว มันไข่ยังไข่ยังไข่ยัง
ยัง
ไม่ไข่ตัวนี้ยังไม่ไข่ มันจะไข่เหมือนกัน เออไม่ทำอะไรพ่อเดินไป นี่มีหนึ่งฟองไปดูไปดู
กำลังเบ่ง
นี่มีหนึ่งฟองนี่
ตัวนี้กำลังเบ่ง
มีไข่จริงหนึ่งฟองไข่ปลอมหนึ่งฟอง
ตัวนี้กำลังเบ่งเลย ข้างบนยังไม่มี
ไก่กินอาหารเต็มเลย
อุ้มหน่อย
ไม่เป็นไรลูกไม่ไก่ไม่ทำหรอกไก่ไม่ทำ
แต่มันยัง
ไก่ไม่มาเนี่ยพ่ออยู่ใกล้ยังไม่ทำเลยไหม
เพราะมันทำให้ไก่มันไม่
น้ำโมกลัวไก่นะครับ
อันนี้มันคือ
ไม่
แล้วไก่ตัวไหนที่ว่ามันจะไอ้นั่นอ่ะ
เป็นไร พ่อก็ไม่รู้เหมือนกันไม่จิกหรอก
อันนี้คือไก่
ไก่ใจดี ไก่ใจดีไม่จิก
ไว้ตรงนู้นจะยังไม่
จะไปไข่มันจะไปไข่แล้ว
อยากจับอ่ะ
ไก่ไปไข่เออ ไก่จะไปไข่แล้ว มันจะไปใกล้มันจะไปไข่มันไม่
ไม่ ไม่ ไม่จะไปยังไม่แม่
ร้องหาไม่มีแล้ว
มันจะฟักไข่แล้ว
ไก่มันไม่ทำอะไรหนูหรอก มันไม่ทำอะไรหนูหรอก
อยาก
ไก่จะไข่ประมาณสายๆนะ9 โมง 10 โมงนะ
จะไปอยู่ตรงประตู
เดี๋ยว
แต่มันจะออกไปอ่ะ
ตอนนี้คือช่วงเวลาให้อาหารนะไก่จะไปไข่ประมาณ9 โมง 10 โมง
นี่ดูตู้
วันหนึ่งออกกี่ฟองอะต่อตัว หมายถึงต่อตัวหรือว่าอะไรหรือทั้งหมดเลยอะ อ๋อทั้งหมดนี้ได้วัน2,000 แผงต่อวัน อ๋อ ยังไข่ไม่ครบทุกตัวนะ
ตอนเดินเราต้องเหยียบ
120 ตัว เดี๋ยวเราเพิ่มได้นะค่อยๆเพิ่มไป นี่ต้นทุนตกตัวอะไรอ่ะ ตัว200
เจ็บตังมาก
กันให้ดีคือกันหมา
เจ็บตังมากเลย
กันหมาเข้ามาอย่างเดียวเลย
เจ็บตังมาก
เสียงดังมากเลย โอ้เสียงดังมากเลย
โนอยู่ โนอยู่ โนอยู่
อะไรนะ นกหู อ๋อนกหูเสียงดังมากนะโมบอก ไปเข้าไปข้างนอกกัน ของพี่ก็เป็นแต่พี่ใช้นี่ ใช้ขี้เถ้า ใช้ขี้เถ้า ขี้เถ้าราดน้ำ โรยด้วยราดด้วยผสมน้ำคู่แล้วโรยราดเลย
มันจะเป็น
มัน แพ้ขี้เถ้าหมด ขี้เถ้าที่ว่าย่างถ่านย่าง น่าจะเป็นนอกตรงนี้เนี่ยมีลูกมีนอกแล้ว
นี่แหละต้นแรกของเขาเลยเนี่ย
โพสไปแล้ว ได้ ค่าตรงค่าดิน ต้นเนี้ยพี่ยังใจของไม่หมดเลยเนี่ย ค้าง <laughs> กับ1,500นิ่งเลยป้านนี้เคืองพี่แล้วมั้ง ไม่เคยแยกเลยเหรอ
ไอ้เสือพานมัน แยกลองแยกไอ้เสือพานมันก็
นี่นะเราจะมาแยกแดงอินโดกัน
สมบูรณ์นะ
รากใช้ไปเยอะรากเยอะนะเนี่ย
คือมันจะเย็นเปรี้ยว
ยังขายนี่อยู่ไหม ยังขายดินอยู่ไหมดินยังมีไหม ข้างนอกยังมีดินอยู่ป่ะ ได้ลงดินอยู่ป่ะข้างหน้าบ้านอะ ไม่ได้ลง เอาไปบ้านแม่สัก 10ที่ทุ่ง ไปลงจะไปลงไอ้กล้วยด่างไว้ให้แม่
เจ๊ว่าพี่จับไม่ได้ ไม่ได้จะแบบเป้ ไม่หนูจะ
หรือว่าที่แรกมันมีมดลงหรือเปล่า
น่าจะมีเกี่ยวพวกนี้แหละเพราะว่ามันต้องเกี่ยวกับพวกไอ้
ผมก็เลยเอาไอ้ S85 ผสมน้ำ
มันจะไป stop มั้ง